ผมชอบการขี่มอไซค์ขึ้นเขาใหญ่ มันรู้สึกว่าเราได้สัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงาม ผ่านการมองเห็นต้นไม้ใบหญ้า ผ่านเสียงของต้นไม้และสัตว์ป่ารอบตัวเรา ได้สัมผัสกับสายลมเย็นๆที่พัดผ่านตัวเราตลอดเวลาระหว่างทางการขี่มอไซค์
ผมจะชอบมาแวะพักตรงนี้ประมาณสัก 5 นาทีก่อนนะครับ เกือบทุกครั้งที่มาก็จะจอดรถแล้วก็ดูวิว นี่ก็จะเป็นวิวที่จุดจอดรถผมนะครับ ผมจะอยู่ตรงนี้ประมาณสัก 5 นาทีทุกครั้งนะครับที่มาซึมซับบรรยากาศก่อนเริ่มต้นครับ แล้วก็ผมสังเกตเห็นที่พื้นนะครับ มีรอยเท้า น่าจะเป็นรอยเท้ากระทิงนะครับ เนี่ย รอยใหญ่มากเลย มีรอยมาทางนี้ เทียบกับมือผมนะครับ โอ้โห น่าจะรอยสดๆเมื่อคืนเลยแล้วครับ เนี่ย รอยเดินมาจากทางนี้นะครับ ก้าวมานี่ ชุบมานี่ แล้วก็มาทางนี้ นี่ ลงไปนี่ รอยเขาออกหากินนะครับ นี่ ไปนี่ รอยลงไปนู่น นี่มานี่อีก นี่ก็รอยโอ้โหใหญ่กว่ามือผมอีก ก็จะดูต้นไม้ใบหญ้าแถวนี้ก่อนครับ ซึมซับบรรยากาศเริ่มต้น ต้นไม้สูงมาก ใหญ่มาก อากาศไม่ร้อนครับวันนี้ กำลังเย็นสบาย ผมเคยได้ยินเสียงช้างด้วยนะ เมื่อเดือนที่แล้วที่มาฝั่งเขาฝั่งลูกนู้น ตอนนั้นมาประมาณ8 โมง เสียงมันร้อง ผมก็ยืนมองอยู่ตั้งนาน ก็ไม่เห็นตัว ลุ้นอยู่เหมือนกันว่าจะเห็นตัวหรือเปล่า แต่ก็ไม่เห็น
ผมออกเดินทางต่อพร้อมกับซึมซับบรรยากาศสองข้างทางที่สวยงามไปเรื่อยๆ ไม่นานนัก ผมก็ถึงจุดหมายปลายทางของผม ก.ม. 33 ผมเดินถ่ายรูปเล่นหน้าทางเข้าทางเดินสำรวจป่าสักพักหนึ่ง ไม่ช้า ผมได้เจอกับ เก้งตัวน้อยกำลังเดินข้ามถนน มันเป็นช็อตที่สวยงามในฝันของผมมาโดยตลอด ผมประทับใจโมเมนต์นี้มากๆ จากนั้นผมก็เดินเข้าไปยังทางเข้า ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆ แม้จะได้มาที่แห่งนี้หลายครั้งแล้วก็ตาม ผมค่อยๆเดินเข้าใกล้ต้นไทรยักษ์ ผมมองตั้งแต่โคนต้นไทรยักษ์ไปจนถึงปลายยอดของต้นไทรยักษ์ มันยิ่งใหญ่สวยงามอลังการมากครับ ธรรมชาติมีความสวยงามในตัวของเขาเอง เราเพียงแค่เข้ามาชื่นชมและดื่มด่ำความสุขนี้ และเวลาที่ผมรอคอยก็มาถึงแล้ว ผมค่อยๆก้าวเท้าเข้าไปหาต้นไทรยักษ์ โอบกอดต้นไทรยักษ์นี้อย่างมีความสุข เหมือนดังว่าผมได้กอดกับคนที่ผมรัก ความสุขที่เราสามารถสัมผัสได้ อยู่ในอ้อมกอดของผมแล้ว การกอดต้นไม้ของผมชวนให้นึกถึงฉากหนึ่งในหนังเรื่องอวตาร ที่ชนเผ่านาวีใช้ปลายผมของตัวเองสัมผัสกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ แล้วรวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับต้นไม้ต้นนั้น ขอบคุณธรรมชาติที่สวยงามที่ได้มอบความสุขให้กับเราทุกคน ขอบคุณครับ